ครับน้องๆพี่พันตำรวจเอกสุรพงษ์เป่งขำอาจารย์ประจำคณะอาชญาวิทยาและการบริหารงานยุติธรรมมหาวิทยาลัยรังสิตหรือเรียกว่าพี่อุ้ยครับ
สวัสดีค่ะพี่ดรนวพัฒน์สมกำเนิดนะคะหรือเรียกว่าอาจารย์ส้มค่ะเป็นอาจารย์ประจำคณะอาชญาวิทยาและการบริหารงานยุติธรรมค่ะ วันนี้เรามาทำอะไรกันคะอาจารย์อุ้ย
ครับวันนี้เราจะมาเปิดบ้านครับ Open House แนะนำให้น้องๆได้รู้จักกับคณะอาชญาวิทยาและการบริหารงานยุติธรรม
ค่ะ
มหาวิทยาลัยรังสิตกันครับ
ค่ะ
ก่อนอื่นครับส้มครับแต่ว่าแต่เมื่อกี้มีรถไซเรนเปิดหวอจัดเต็มมาเลยเนี่ยไม่ทราบเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นหรือเปล่าครับ
นั่นสิคะอาจารย์อุ้ยพอดีส้มก็ไม่ทราบเหมือนกันแต่เห็นว่าท่านผู้ช่วยอธิการบดีอยู่แถวนี้พอดีเราไปถามท่านผู้ช่วย
ครับดีครับ
อธิการเลยดีไหมคะ
ครับ
ค่ะไปกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ครับ
ครับขอแนะนำน้องๆให้รู้จักอาจารย์ซึ่งเป็นผู้บริหารคณะของเราทั้ง3ท่านนะครับท่านแรกครับท่านรองศาสตราจารย์พันตำรวจโทดร.กฤษณพงษ์ภูตระกูลผู้ช่วยอธิการบดีฝ่ายรักษาความสงบเรียบร้อยมหาวิทยาลัยรังสิต ประธานบริหารหลักสูตรอาชญาวิทยาและการบริหารงานยุติธรรมมหาวิทยาลัยรังสิตครับ อีกท่านหนึ่งครับท่าน รองศาสตราจารย์ดร.ธรรมวิทย์เทิดอุดมธรรม ท่านคณบดีคณะอาชญาวิทยาและการบริหารงานยุติธรรมมหาวิทยาลัยรังสิตครับอีกท่านหนึ่งครับท่านดร.อารณีวิวัฒนาพรท่านรองคณบดีคณะอาชญาวิทยาและการบริหารงานยุติธรรมมหาวิทยาลัยรังสิตครับ
ค่ะอาจารย์อุ้ยไหนๆอาจารย์โต้งก็อยู่ตรงนี้แล้วขออนุญาตเรียนถามเลยนะคะอาจารย์โต้งว่าเมื่อกี้ค่ะเห็นรถไซเรนเปิดหวอเข้ามาไม่ทราบว่าเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นหรือเปล่าคะ
จริงก็ต้องเรียนว่าเป็นการจำลองสถานการณ์นะครับ
ค่ะ
พี่ๆเจ้าหน้าที่ที่วิ่งเข้ามาเนี่ยก็เป็นเรียกว่าตำรวจมหาวิทยาลัยเป็นบุคลากรของมหาวิทยาลัยรังสิตก็ทำหน้าที่ร่วมกับตำรวจในพื้นที่ซึ่งเป็นโครงการนำร่องของประเทศไทยนะดูอะไรเขาดูแลความเรียบร้อยในมหาวิทยาลัยรังสิตแล้วก็ชุมชนโดยรอบหมายความว่าเวลาเกิดปัญหาอาชญากรรมได้รับแจ้งเหตุเขาก็จะมาดูมาระงับเหตุในเบื้องต้นนะครับและประสานงานกับตำรวจในพื้นที่
ค่ะ อืม ค่ะ
ซึ่งโครงการนี้เนี่ยมีประมาณ2ปีแล้วร่วมกับกระทรวงยุติธรรมด้วยสำนักงานตำรวจแห่งชาติแล้วก็คนในชุมชนบางเอก
ค่ะ
ที่เห็นนี่ก็เห็นน้องๆอยู่ด้านซ้ายมือด้านหลังเราเลยนะครับ น้องๆนี่ก็ทำหน้าที่ส่วนหนึ่งคือ เป็นตำรวจจิ๋วช่วยงานพี่ๆตำรวจมหาวิทยาลัยหมายความว่า น้องๆที่สนใจมาเรียนที่มหาวิทยาลัยรังสิตแล้วเนี่ยเป็นนักศึกษาแล้วเนี่ยสามารถที่จะมาช่วยงานพี่ๆตำรวจมหาวิทยาลัยได้เราจะมีการฝึกอบรมให้ก่อนให้องค์ความรู้หน้าที่หนูๆทำอะไรบ้าง
ค่ะ
แล้วก็มาใส่ชุดเท่ๆแบบนี้มาร่วมออกตรวจกับตำรวจมหาวิทยาลัยในภายในมหาวิทยาลัยนะครับทั้งเรื่องการป้องกันอาชญากรรมการแจ้งเหตุกับพี่ๆตำรวจมหาวิทยาลัยการติดต่อประสานกับคณะต่างๆกรณีมีเหตุนะครับ
ค่ะ อืมแล้วคณะเนี้ยค่ะหลักสูตรเราอะค่ะอาชญาวิทยาและการบริหารงานยุติธรรมเนี่ยค่ะเรามีการเรียนการสอนอะไรบ้างคะอาจารย์โต้ง
จึงต้องเรียนว่าคณะอาชญาวิทยาและการบริหารงานยุติธรรมเนี่ยเป็นคณะที่มีการเรียนการสอนทั้งระดับปริญญาตรี
ค่ะ ค่ะ
ปริญญาโทปริญญาเอกซึ่งต้องเรียนว่าเป็นคณะเดียวในประเทศไทยที่มีการสอนทั้ง3หลักสูตรนี้นะครับ
ค่ะ
จริงแล้วการเรียนด้านอาชญาวิทยาเนี่ยเขาบอกเป็นการเรียนแบบบูรณาการศาสตร์
ค่ะ
บูรณาการอย่างไร ศึกษาองค์ความรู้ทางด้านสังคมวิทยาจิตวิทยาการเมืองการปกครองสื่อสารมวลชน ในหลากหลายมิติว่าต้องการดูว่า คนกระทำความผิดเพราะอะไรสาเหตุเกิดจากอะไรพฤติกรรมรูปแบบคนร้ายเนี่ยเป็นอย่างไร
ค่ะ
และเราจะมีมาตรการในการป้องกันอาชญากรรมป้องกันการตกเป็นเหยื่ออาชญากรรมอย่างไรได้บ้างเพราะอะไรเพราะว่าเราต้องการจะดูจุดมุ่งหมายคือทำให้สังคมเนี่ยมีความสงบสุขเรียบร้อย เท่าที่เราเห็นกันอยู่จะพบว่าอาชญากรรมมีแนวโน้มเพิ่มมากขึ้นและรุนแรงมากขึ้นนะครับ
อืม ค่ะ
นอกเหนือจากอาชญากรรมข้างถนนก็คือลักวิ่งชิงปล้นแล้วเนี่ยยังมีเรื่องของอาชญากรรมทางอินเทอร์เน็ตที่คนน้องๆหลายคนอาจจะเคยได้ยินข่าวเรื่องการตกเป็นเหยื่ออาชญากรรมทางโลกออนไลน์
ค่ะ
องค์กรอาชญากรรมอาชญากรรมข้ามชาติการทุจริตคอร์รัปชันระดับนโยบาย
ค่ะ
สิ่งเหล่านี้ทั้งหมดเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของการเรียนการสอนทางด้านอาชญาวิทยาและการงานยุติธรรมครับ
อืมเรียกได้ว่านะคะถ้าเรียนคณะนี้ไปแล้วปุ๊บเนี่ยจะได้ความรู้ทั้งกระบวนการยุติธรรมเลยค่ะครอบคลุมทั้งกระบวนการยุติธรรมเลยค่ะอาจารย์อุ้ย
ครับ ครับ
แล้วก็คณะเนี้ยค่ะอาจารย์โต้งถ้าจบไปแล้วปุ๊บเนี่ยสามารถที่จะทำงานด้านไหนได้บ้างคะ
ครับจริงๆต้องเรียนว่าองค์ความรู้ทางด้านนี้ในประเทศไทยและต่างประเทศยังขาดแคลนอีกมากหมายความว่าตลาดแรงงานต้องการอีกเยอะ
ค่ะ ค่ะ
จบแล้วเนี่ยสำเร็จการศึกษาแล้วสามารถจะสมัครเข้าทำงานราชการตำรวจก็ได้บุคลากรในกระบวนการยุติธรรมก็ได้ไม่ว่าจะเป็นกรมราชทัณฑ์กรมคุมประพฤตินะครับหรือว่าสำนักงานปลัดกระทรวงยุติธรรมตามวุฒิที่เราจบมาและขณะเดียวกัน
อืม ค่ะ
ยังมีเรื่องของการดูแลจัดตั้งสถาบันอบรมรักษาความปลอดภัยการให้คำปรึกษากับบริษัทเอกชนอย่างใหญ่ ด้าน security นะครับเช่นปตทพวกนี้นะครับต้องการองค์ความรู้ด้านนี้อีกมาก
ค่ะ ค่ะ
และขณะเดียวกันปัจจุบันกฎหมายเปิดช่องให้แล้วว่ามีสถาบันนิติวิทยาศาสตร์ของภาคเอกชน ซึ่งยังไม่มีการจัดตั้งอย่างเป็นทางการแต่ว่าเราต้องการองค์ความรู้ด้านนี้อีกเยอะนะครับฉะนั้นยังต้องเรียนว่า
ค่ะ
น้องมาเรียนเนี่ยมีตลาดแรงงานต้องการอีกเยอะครับด้านนี้
อืมค่ะเป็นไงบ้างคะอาจารย์อุ้ย
เบื้องต้นต้องขอขอบคุณ
ได้ค่ะขอขอบคุณ
ท่านอาจารย์ทั้งสามอย่าง
สวัสดีครับ
อาจารย์ทั้งสามนะคะ
สูงครับ
ครับ
ครับกล่าวโดยสรุปนะครับ น้องๆนักศึกษานะครับที่ศึกษาที่นี่นะครับก็จะได้ทั้งการฝึกปฏิบัตินะครับและได้เรียนรู้เกี่ยวกับสภาพแวดล้อมและบริบทต่างๆที่เกี่ยวข้องกับอาชญากรรมนะครับตั้งแต่ก่อนเกิดเหตุไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของสาเหตุของอาชญากรรมการป้องกันอาชญากรรมนะครับขณะเกิดเหตุไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของยุทธวิธีในการระงับเหตุ
ค่ะ ค่ะ
การช่วยเหลือผู้ประสบเหตุ
อืมค่ะ
การตรวจและการรักษาที่เกิดเหตุการเก็บรวบรวมพยานหลักฐานในที่เกิดเหตุนะครับและหลังเกิดเหตุไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการสืบสวนแสวงหาข้อเท็จจริงต่างๆเพื่อให้ทราบตัวคนร้ายเพื่อนำตัวคนร้ายมาลงโทษนะครับการคุมประพฤติและก็การช่วยเหลือเยียวยาบุคคลที่มีส่วนได้เสียในกระบวนการยุติธรรมต่างๆเป็นต้นนะครับ
ค่ะน่าสนใจมากๆเลยค่ะอาจารย์อุ้ยต้องขอเสริมอีกนิดนึงนะคะอาจารย์อุ้ยเมื่อกี้ที่เราเห็นไป นักศึกษาฝึกงานค่ะเนี่ยถ้าสมมติว่าเราเข้ามาตั้งแต่ปีหนึ่งเลยนะคะอาจารย์อุ้ยถ้าน้องๆมีเวลาว่าง
ครับ ครับ
สามารถที่จะมาฝึกงานกับสำนักงานตำรวจมหาวิทยาลัยของเราได้เลยค่ะ
โอ้ดีเลยครับ
โดยมีข้อกำหนดนะคะภายใน1สัปดาห์นี้ต้องทำงานไม่เกิน18ชั่วโมงค่ะอาจารย์อุ้ยและนอกจากนั้นนะคะก็ยังมีในเรื่องของเบี้ยเลี้ยงค่ะค่าตอบแทน้
โอ้ ครับ โอ ครับได้ค่าขนมด้วย
ได้ชั่วโมงละ 30 บาทค่ะเป็นไงคะอาจารย์อุ้ย
ครับ โอ้เยี่ยมเลยครับน่าสนใจครับน้องๆครับ
ค่ะ ค่ะพอมาถึงตอนนี้ค่ะอาจารย์อุ้ยเชื่อว่าน้องๆทางบ้านเนี่ยก็ต้องอยากรู้แล้วว่าการเรียนการสอนของคณะเราเนี่ยมันเป็นยังไงบ้าง
ครับ
เราจะพาน้องๆไปชมอะไรกันต่อคะอาจารย์อุ้ย
ก็จากที่ได้เห็นกันตอนต้นนะครับมีรถหวอไซเรนจัดเต็มมาเลยแสดงว่ามีเหตุการณ์ไม่ปกติเกิดขึ้นอย่างแน่นอนดังนั้นวันนี้จะพาน้องๆไปรับชมนะครับในเรื่องของการตรวจและการรักษาที่เกิดเหตุตลอดจนการเก็บรวบรวมพยานหลักฐานในที่เกิดเหตุกันครับไปพบกับอาจารย์ผู้สอนกันเลยดีไหมครับ
ค่ะ ไปกันเลยค่ะอาจารย์อุ้ย เราต้องรอดนะคะอาจารย์อุ้ย
รอเลย
สวัสดีค่ะอาจารย์มิ
สวัสดีครับ
ครับพี่อุ้ยสวัสดีครับน้องส้มครับ
น ค่ะก็ก่อนอื่นต้องขอให้อาจารย์มินช่วยแนะนำตัวเองให้น้องๆรู้จักหน่อยค่ะ
ครับผมได้ครับพี่นะครับดรสกลกิจเอกจักรวาลครับอาจารย์ประจำคณะอาชญาวิทยาและการบริหารงานยุติธรรมมหาวิทยาลัยรังสิตนะครับหรือว่าเรียกว่าพี่มินก็ได้ครับ ครับผม
ค่ะอาจารย์มินแล้วเนี่ยค่ะขอถามเลยเป็นตัวแทนของน้องๆถามเลยแล้วกันว่าที่กั้นเส้นเหลืองๆเนี่ยค่ะกั้นไว้ทำไมคะอาจารย์มิน
อ๋อครับผมก็วันนี้นะครับซีนที่เราอยู่ข้างในเนี่ยครับก็จะเป็นส่วนหนึ่งของหลักสูตรอาชญาวิทยาและนิติวิทยาศาสตร์นะครับก็คือวิชาการบริหารจัดการและตรวจสถานที่เกิดเหตุนะครับ
ครับ ครับ
ส่วนเส้นเหลืองๆที่เห็นอยู่รอบๆนะครับ
ค่ะ
เราจะเรียกว่าเชือกกั้นสถานที่เกิดเหตุหรือว่า police line นะครับความหมายก็คือว่าเป็น
อืม
แนวเขตนะครับใช้ในการป้องกันแล้วก็รักษาสถานที่เกิดเหตุนะครับแล้วก็เป็นแนวเขตในการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่นะครับซึ่งจะไม่อนุญาตให้ผู้ที่ไม่เกี่ยวข้องเข้ามาในสถานที่เกิดเหตุโดยเด็ดขาด
ครับ
อืมแต่วันนี้เราเข้ามาได้ใช่ไหมคะอาจารย์มิน
ครับ
ครับ
ได้ครับได้ครับเพราะว่าเนื่องจากเป็นการเรียนการสอนครับแล้ว
โอเค อ๋อค่ะ
ครับ
ก็ได้อธิบายให้น้องๆที่ชมไลฟ์สดอยู่ตอนนี้ได้เข้าใจมากขึ้นด้วยครับยินดี
ค่ะ
แล้วเวลาการเรียนการสอนจริงน้องๆนักศึกษาเราก็ได้เข้ามาชมอย่างนี้เลยถูกไหมฮะ
ครับ ต้องปฏิบัติด้วยครับ
ต้อง
อื
พี่อุ้ยใช่ครับต้อง
ปฏิบัติด้วย
ม
ปฏิบัติด้วยครับเพราะว่ามันเป็นส่วนหนึ่งของ หลักสูตรของเราด้วยครับ
ค่ะ
ครับผม
ครับแล้ว ถามเลยกันครับว่าและหลักการในการกั้นเนี่ยครับมีหลักการยังไงครับ
อ๋อครับผมหลักการในการกั้นสถานที่เกิดเหตุครับพี่อุ้ยนะครับเราก็จะดูจากจุดศูนย์กลางของสถานที่เกิดเหตุนะครับแล้วก็ดูว่าห่างจากวัตถุพยานนะครับที่ไกลที่สุดเนี่ยระยะเท่าไหร่นะครับแล้วก็บวกไปอีก 50% นะครับเราก็จะได้รัศมีวงรอบในการป้องกันและก็รักษาสถานที่เกิดเหตุยกตัวอย่างนะครับว่าถ้าสมมติว่า
อืมค่ะ
จุดตรงกลางเนี่ยนะครับจุดศูนย์กลางเนี่ยเป็นศพผู้เสียชีวิตนะครับแล้วก็ พบปลอกกระสุนปืนชิ้นที่ไกลที่สุดเนี่ยนะครับสมมุตินะครับว่าระยะ 10 เมตรนะครับเราก็จะบวกไปอีก 50% ก็คือบวกไปอีก 5 เมตรนะครับเพราะนั้นก็คือรัศมี
อืม
15 เมตรก็จะเป็นรัศมีที่เราใช้ ป้องกันแล้วก็รักษาสถานที่เกิดเหตุครับผมนะครับแต่ว่าถ้าเป็นในกรณีของตึกถล่มหรือ
อืม
อ่า
ว่าเครื่องบินตกนะครับที่เป็นพื้นที่ขนาดใหญ่เนี่ย
ครับ ครับ
นะครับก็จะแนะนำว่าให้ป้องกันแล้วก็รักษาสถานที่เกิดเหตุในแอเรียกว้างๆไว้ก่อนนะครับเพราะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยเราสามารถตีกรอบนะครับขอบเขตของสถานที่เกิดเหตุให้แคบลงได้ครับ
เรียกว่ารักษาให้คงสภาพมากที่สุด
ค่ะ
ครับผมใช่ครับ
อืมค่ะ แล้วก็มีอีกคำถามหนึ่งค่ะอาจารย์มินเชื่อว่าไม่ใช่แค่ส้มนะคะที่สงสัยน้องๆทางบ้านก็น่าจะสงสัยด้วย
ครับ
คำว่านิติวิทย์อะค่ะกับนิติเวช
ครับ ครับ
ต่างกันยังไงคะอาจารย์มิน
อ๋อครับผมเราต้องรู้จักความหมายของสองคำนี้ก่อนนะครับ
ค่ะ
นิติวิทยาศาสตร์นะครับก็คือ เป็นการนำความรู้ทางวิทยาศาสตร์ครับหลายๆสาขามาประยุกต์ใช้นะครับเพื่ออธิบายเพื่อพิสูจน์นะครับสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นในคดีเนี่ยนะครับตามกระบวนการขั้นตอนของกฎหมายอันนี้เป็นนิติวิทยาศาสตร์นะครับส่วนนิติเวชศาสตร์นะครับก็จะคล้ายๆกันนะครับแต่ว่าจะเป็นองค์ความรู้ทางด้านแพทยศาสตร์
ครับ อืม อืม
นะครับก็คือการนำความรู้ทางด้านแพทย์เนี่ยนะครับหลายๆสาขามาประยุกต์ใช้เพื่ออธิบายหรือว่าตรวจพิสูจน์นะครับสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นในคดีนะครับตามกระบวนการขั้นตอนของกฎหมายนะครับทีนี้ถ้ายกตัวอย่างประเทศไทยนะครับคร่าวๆเนี่ยนะครับถ้าสมมติว่าในสถานที่เกิดเหตุนะครับมีปลอกกระสุนปืนมีอาวุธมีดนะครับมีหยดเลือดมีรอยลายนิ้วมือแฝงมีศพผู้เสียชีวิตมีสารเสพติดอื่นๆวัตถุออกฤทธิ์อื่นๆเนี่ยนะครับ วัตถุพยานทั้งหมดเนี่ยนะครับจะเป็นส่วนของนิติวิทยาศาสตร์ยกเว้นศพ
อ๋อค่ะ
นะครับเพราะว่าศพผู้เสียชีวิตเนี่ยคนที่มีองค์ความรู้ด้านนี้มากที่สุดก็คือคุณหมอนะครับ
ฮะ
อืมค่ะ
ก็คือแพทย์นิติเวช
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นในการตรวจสถานที่เกิดเหตุจริงๆเนี่ยนักนิติวิทยาศาสตร์เนี่ยจะทำการเก็บรวบรวมนะครับพยานหลักฐานในสถานที่เกิดเหตุให้เสร็จเรียบร้อยก่อนนะครับแล้วถึงจะเชิญแพทย์นิติเวชเข้าไปร่วมชันสูตรพลิกศพในสถานที่เกิดเหตุร่วมกันนะครับเพราะว่าถ้าสมมติว่าคุณหมอ
ครับ
นิติเวชเข้ามาทำการชันสูตรพลิกศพก่อนเนี่ยนะครับ จำนวนคนที่เข้ามาไม่ว่าจะเป็นหมอนิติเวชนะครับช่างภาพหรือว่าบุคคลอื่นที่จะต้องเข้ามาจับแล้วก็พลิกศพ
ค่ะ ค่ะ
อืม
ด้วยเนี่ยมันมีจำนวนหลายคนครับนะครับอาจจะทำให้วัตถุพยานแล้วก็สถานที่เกิดเหตุได้รับความเสียหาย
ครับ ครับ เสียหาย
ครับผม
ครับ
อืมค่ะ
ครับ
ขอดูใกล้ๆอีกหน่อยนะครับ
ได้ครับได้ครับพี่อุ้ยเชิญเลยครับ
แล้วไม่ทราบว่าตัวเลขต่างๆนะครับมีการจัดเรียงยังไงครับเรียงลำดับยังไงครับ
อ๋อครับผมป้ายหมายเลขนะครับที่เห็นในสถานที่เกิดเหตุเนี่ยนะครับเราก็จะวางตามลำดับของวัตถุพยานที่พบในสถานที่เกิดเหตุครับพี่อุ้ยที่เกี่ยวข้อง
อืมเจออะไรก่อน
ใช่ครับที่เกี่ยวข้องกับคดีเช่นถ้าสมมติว่าถ้า
ครับ
ในสถานที่เกิดเหตุนะครับเจอปลอกกระสุนปืนก็ให้วางหมายเลข1ได้เลยนะครับนะเจอคราบเลือดให้วางหมายเลข2ได้เลยนะครับเจอศพให้วางหมายเลข3นะครับไม่จำเป็นว่าศพจะต้องเป็นหมายเลข1นะครับนะ
อืมค่ะ ค่ะ
หยดเลือดหรือว่าอาวุธจะต้องเป็นหมายเลข2ไม่จำเป็นนะครับเจอวัตถุพยานชิ้นไหนก็สามารถ
อืม
อืม
วางป้ายหมายเลขกำกับไว้ได้เลยครับ
ครับ
อืมสงสัยค่ะอาจารย์มินแผ่นกลมๆเหลืองๆเนี่ยค่ะต่างกับป้ายหมายเลขยังไงคะ
ครับ อ๋อโอเคครับ ป้ายวงกลมนะครับป้ายวงกลมเนี่ยก็คือลักษณะของการใช้งานนะครับก็คือจะวางครอบนะครับบนวัตถุพยานที่มีขนาดเล็กนะครับ
ค่ะ อื ม
อ๋อครับ
กว่า วงกลมข้างในเนี่ยครับนะครับเพื่อให้เห็นวัตถุพยานให้เด่นชัดมาก
ค่ะ
ให้ชัดอืม
ยิ่งขึ้น ใช่ครับเพราะว่าในการตรวจสถานที่เกิดเหตุจริงๆเนี่ยนะครับผู้ตรวจจะต้องทำการถ่ายภาพ
ครับ
นะครับไกลกลางใกล้แล้วก็ใกล้แบบมีมาตราส่วนนะครับรวมถึงถ่ายภาพในหลายๆมุมด้วยครับนะครับเพราะฉะนั้นยกตัวอย่างถ้าสมมติว่าหมายเลข5เนี่ยไม่มีแผ่นป้ายวงกลมกำกับอยู่เนี่ยเราแทบจะมองไม่เห็นเลยครับว่าจริงๆปลอกกระสุนปืนจะอยู่ด้าน
อืมค่ะ มองไม่เห็นเลย
ใช่
ซ้ายด้านขวาด้านหน้าด้านหลังของ
อืมค่ะ
หมายเลข5ครับผมนะครับแล้วก็คือหลักการมันก็คือว่าทำให้เห็นวัตถุพยานที่มีขนาดเล็กเนี่ยได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นครับ
แล้วพูดถึงวัตถุพยานเนี่ยมีวิธีหลักการหรือการแบ่งประเภทวัตถุยังไงครับในที่เกิดเหตุ
อืม
อ๋อครับผมวัตถุพยานในสถานที่เกิดเหตุครับพี่อุ้ยมี มากมายเลยครับมีเยอะแยะมากมายเลยแล้วก็มีความซับซ้อนในตัวของมันเองด้วยนะครับแล้วแต่ว่าเราจะแบ่งประเภท
อืม
ยังไงนะครับเช่นถ้าเป็นวัตถุพยานทางฟิสิกส์
ค่ะ
วัตถุพยานทางชีวะวัตถุพยานทางเคมีก็แบ่งได้นะครับหรือว่าถ้าจะเป็นวัตถุพยานประเภทรอยประทับ ก็แบ่งได้อีกว่าเป็นรอยประทับแบบ2มิติหรือว่าเป็นรอยประทับแบบ3มิติอย่างเงี้ยครับอยู่ที่ว่า
อืม
เราจะแยกประเภทยังไงมากกว่า ครับผม
อืม
อยู่ที่ว่าเราจะพิสูจน์ในเรื่องอะไรยังไง
คำใช่ค่ะ
ใช่ครับใช่ครับ
อืมค่ะคำถามสุดท้ายแล้วค่ะอาจารย์มิน
ครับ
ในการตรวจสถานที่เกิดเหตุอย่างเงี้ยค่ะจำเป็นจะต้องมีความรู้ด้านไหนบ้างคะ
อืมโอเคครับน้องส้มนะครับใน การตรวจสถานที่เกิดเหตุในหน้างานจริงๆนะครับผู้ที่จะเข้าไปตรวจสถานที่เกิดเหตุเนี่ยควรที่จะมีองค์ความรู้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
หลายๆด้านเลยนะครับเพราะว่าอย่างที่กล่าวไปในข้างต้นนะครับว่าวัตถุพยานในสถานที่เกิดเหตุเนี่ยมีความหลากหลายแล้วก็มีความซับซ้อนนะครับนะยกตัวอย่างเช่น รอยลายนิ้วมือแฝงเนี่ยครับที่เราพบในสถานที่เกิดเหตุเนี่ยนะครับเราสามารถปัดเก็บรอยลายนิ้วมือแฝงนะครับแล้วก็ไป ตรวจเปรียบเทียบนะครับตรวจเปรียบเทียบกับ บุคคลต้องสงสัยนะครับซึ่งใช้ในการตรวจเอกลักษณ์บุคคลได้
อืมค่ะ
อืม
นะครับแต่ในขณะเดียวกันรอยลายนิ้วมือแฝงเนี่ยนะครับก็สามารถ เป็นวัตถุพยานที่เป็นทางชีววิทยาได้ด้วยเหมือนกันครับเพราะว่าการจับการสัมผัสของคนเราเนี่ยครับจะมี DNA ติดออกมาด้วยนะครับหลุดออกมาด้วยเพราะนั้นเนี่ยรอยลายนิ้วมือแฝงเนี่ยก็สามารถไปสกัด DNA
ค่ะ
นะครับเพื่อตรวจ หาสารพันธุกรรมซึ่งเราเรียกว่า Touch DNA เนี่ยครับ Touch DNA ก็คือ DNA จากการจับจากการสัมผัสเนี่ยได้ด้วยเหมือนกันครับเพราะฉะนั้นอยู่ที่ว่าผู้ตรวจสถานที่เกิดเหตุเนี่ยนะครับเข้ามาประเมินพยานหลักฐานในสถานที่เกิดเหตุเนี่ย แล้วต้องการวัตถุพยานชิ้นไหนไปตรวจอะไรอย่างเงี้ยครับนะครับเขาถึงจะได้เก็บได้อย่างถูกต้องแล้วก็เหมาะสมครับพี่อุ้ย
ค่ะเรียกได้ว่าได้ความรู้ที่เยอะมากๆเลยค่ะอาจารย์มินวันนี้ต้องขอขอบคุณอาจารย์มินมากๆเลยนะคะ
ครับผม ครับ ครับยินดีครับยินดีครับยินดีครับ
สวัสดีค่ะ
เด็กๆเข้ามา
เป็นไงบ้างคะอาจารย์อุ้ยถือว่าการเรียนการสอนของเราน่าสนใจและน่าสนุกมากๆเลยใช่ไหมคะ
อ๋อ ครับ
นอกจากนี้นะคะการเรียนการสอนของเราเนี่ยยังมีรูปแบบอื่นอีกต้องบอกว่าวันนี้เป็นแค่บางส่วนเท่านั้นค่ะไม่ใช่ทั้งหมดใช่ไหมคะอาจารย์อุ้ย
ครับ ใช่ครับ สำหรับหลักสูตรการเรียนการสอนที่นี่ครับยังมีหลักสูตรอื่นอีกมากมายนะครับซึ่งเป็นการนำเอาองค์ความรู้นะครับทางด้านอาชญาวิทยาเนี่ยมาพัฒนาต่อยอดให้รู้เท่าทันแล้วก็ให้ทันสมัยกับเหตุการณ์นะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเรามีการจัดตั้งนะครับสถานฝึกอบรม
ค่ะ ค่ะ
ธุรกิจรักษาความปลอดภัยมีการจัดแคมป์นักสืบรุ่นจิ๋วนะครับนักสืบโคนันมีการจัด short course นะครับการป้องกันปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยีหรือ Cyber Security นะครับมีการจัดฝึกอบรมยุทธวิธีในการระงับเหตุในการช่วยเหลือผู้ประสบเหตุต่างๆนะครับซึ่ง
ค่ะ ค่ะ
น้องๆนะครับที่ได้ศึกษาในสาขาอาชญาวิทยาและนิติวิทยาศาสตร์นี้นะครับก็จะเป็นผู้ที่มีองค์ความรู้ที่เป็นลักษณะวิชาชีพซึ่งเป็นประโยชน์ในการประกอบอาชีพเนี่ยได้หลากหลายจริงๆเลยครับ
ค่ะ ค่ะก็ต้องบอกก่อนเลยนะคะว่าเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้แบบที่บอกไปเมื่อกี้เลยว่าเป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นค่ะเรียกว่าเป็นน้ำจิ้มเลย
ค่ะ
คณะเรายังมีของดีอื่นๆอีกใช่ไหมคะอาจารย์อุ้ย
น้ำจิ้มเลยครับ ครับ ครับวันนี้เป็น EP แรกครับซึ่งเรายังมีอีกหลายๆ
ค่ะ
EP นะครับสำหรับ EP ถัดไปจะเป็นอย่างไรนั้นขอให้น้องๆติดตามรับรองว่าต้องถูกใจน้องๆแน่นอนครับ
แน่นอนเหมือนวันนี้เลยค่ะแล้วก็สำหรับการติดตามรับชมข้อมูลข่าวสารหรือกิจกรรมต่างๆของคณะเรานะคะน้องๆเนี่ยสามารถเข้าไปได้ในเพจของ Facebook คณะอาชญาวิทยาและการบริหารงานยุติธรรมมหาวิทยาลัยรังสิตค่ะถ้าน้องๆยังไม่ได้เข้าไปดูก็เข้าไปกดไลค์กด Follow ตามติดตามกิจกรรมต่างๆของคณะเราได้เลยนะคะหรือว่าถ้ามีคำถามค่ะอาจารย์อุ้ยมีคำถามหรือมีข้อสงสัยอะไรทักมาถามเราได้ในทางแชทตลอด
ครับ
24 ชั่วโมงเลยค่ะ
ครับ
มีแอดมินตอบให้เกือบตลอด 24 ชั่วโมงเลย
ครับ ครับ
แล้ววันนี้นะคะก็ ถึงเวลาของเราแล้วค่ะเรียกว่าหมดเวลาแล้วเราสองคนก็ต้องขอลากันไปก่อนนะคะแล้วพบกันใหม่ใน
หมดเวลาแล้ว <laughs> ครับ ไปก่อน ครับ
EP หน้าค่ะอาจารย์อุ้ย
ครับครับสวัสดีครับบ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ